สวัสดีค่ะพี่ขวัญ kncrazy นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ ไปเล่นกันใน map Fashion Famous นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูการแต่งตัวของพี่ขวัญกันเลย ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน โจทย์ของเราก็คือ Winter Fairy นั่นเองค่ะ โอ้โห Winter Fairy เหรอ เราเลือกชุดก่อนเลยค่ะทุกคนเป็นนางฟ้าใช่ไหมเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้ามันต้องใส่แบบเป็นกระโปรงไหมทุกคน เป็นกระโปรงแบบว่าบานๆนิดนึง กระโปรงไหนดีอะกระโปรงนี้ก็ ดูน่ารักดีนะคะทุกคนกระโปรงนี้ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นกระโปรงแบบยาวๆดีอะทุกคน เอาไหนดีอะอันนี้ก็ได้มั้งทุกคนยาวๆ <laughs> เอาอันนี้ออก โอเค เป็นกระโปรงยาวนะคะ ต่อไปหาส่วนข้างบน อันนี้ได้ไหมอะอันนี้สวยไหมอะอุ้ยก็ดูเหมือนมีความสวยนะทุกคน เดี๋ยวขอดูอันอื่นก่อน มีอันอื่นที่สวยกว่านี้ไหมนะ อุ้ย อันนี้อะมันจะได้เข้ากับชุดเรานะคะทุกคน นี้สวยกว่า เอ้ย แต่ว่าเอามือออกได้ไหมอะ นี่อันนี้สวยเลยค่ะทุกคน น่ารัก ไปค่ะ ต่อไปไปเลือกผมกันดีกว่า ตรงนี้ดีไหมว้าย ตรงนี้ตลก ทรงนี้สวยไหมอ่ะทุกคน ทรงนี้ก็พอได้ หรือทรงนี้ดีกว่าชอบทรงนี้อ่ะ ทรงนี้น่ารัก ต่อไปไปย้อมสีผมก่อน เอาเป็นผมสีฟ้าเหมือนกันนะทุกคน <laughs> สีฟ้าเหมือนชุดเลย ต่อไปเราไปเลือกหน้าตากันดีกว่านะคะทุกคน หน้าตา หน้าไหนดี หน้านี้สวยไหม แต่งหน้าเข้มมวก หน้านี้อ่ะ เฮ้ย หน้านี้น่ารัก โอเค ได้หน้าแล้วทุกคน ได้หน้าแล้ว ต่อไปเราไปหาปีกดีครับ เราต้องมีปีก เราต้องมีปีกค่ะทุกคน เฮ้ย ปีกนี้สวยมาก เฮ้ย เอาปีกนี้ดีกว่า อุ้ย เหมาะมาก น่ารักเวอร์ น่ารักมากค่ะทุกคน ไปต่อไปเราจะเข้า VIP นะคะ <laughs> เราจะเข้า VIP มาดูของสักนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เหมาะเลยค่ะทุกคน ดูดิ มันเป็นแบบว่าหิมะใช่ไหม เป็นเกล็ดหิมะนะคะทุกคน เพราะว่าโจทย์ก็คือ Winter Fairy นะทุกคน ว้าว ดูดีมาก โอเค ไหนขอดูหน้าตาใน VIP หน่อย มีหน้าตาที่ดูน่ารักกว่านี้ไหม แต่ว่าที่เราใช้อยู่มันก็น่ารักนะทุกคน หรือว่าจะเอาเป็นอันนี้ดี อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็น่ารักอยู่ หรืออันนี้ดีแบบหน้าตาแบบ ตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ได้ น่ารักดี ต่อไป หุ้ย โอ้โห ดูปีกดิ ปีกสวยมาก โอ้โห ปีก VIP คือสวยมากค่ะทุกคน หุ้ย มันต้องแบบเป็นปีกสีฟ้าๆหน่อยอะไหนขอดูปีกตรงนี้ดิ โอ้โห แต่พี่ว่าที่พี่ใส่มันดูแบบดูเข้ากันมากกว่าทุกคน โอเค โอเค เราไปหาอะไรถือสักนิดนึง ถือคาถาสักหน่อย อันนี้ละกัน นี่ ฟริง โอ้ย น่ารัก โอ้ย น่ารักมากทุกคน ใส่อะไรเป็นหมวก อะไรเป็นหมวกได้ไหม แบบมงกุฎอะไรเงี้ย ว้าย ใส่ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เหมือนว่าเราจะแบบใส่ของจนครบแล้วมันใส่ไม่ได้แล้วอะ ฟริง นี่ เป็นไง นางฟ้า fairy วู้ฮู้ ว้าวยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีแฟชั่นโชว์ในธีม Winter Fairy เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าใครจะต้องตากรรมการกันบ้าง คนแรกก็คือเรานั่นเองจ้า มาแล้วค่ะทุกคน คนแรกเลยอะสวัสดีทุกคนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ปิ้ง <laughs> ปิ้ง เป็นนางฟ้านะทุกคน นางฟ้านางสวรรค์ คนที่สองมาแล้วจ้า โอ้โห เป็นนางฟ้านะคะที่ถือเครื่องดื่มด้วย เอาไป3คะแนน ก็ดูน่ารักดีนะ คนที่3ว้าว I have no gift no gift อะไรอ่ะ เอาไป2คะแนนน่ะ เธอผิดธีมอ่ะ fairy มันต้องมีปีกสิ คนต่อไป ว้าว เฮ้ย คนนี้เขามีมงกุฎแล้วก็ปีกเหมือนเราเลยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาไป3คะแนน เอ๊ะ คนต่อไปอยู่ไหนอ๋ออยู่ๆก็ว้ามาตกใจหมด <laughs> พ่อหนุ่มไม่เป็น fairy เลยอ่ะ เป็น fairy boy อะไรเงี้ยโอ้พ่อหนุ่มมีเสือแบบขี่หลังมา <laughs> คนต่อไปมองไม่เห็นอีกแล้วทุกคน จะ warp มาหรือเปล่า โอ้โหเพิ่งจะ warp มาโอเคโอ้นุ่งสั้นมาก เราให้แค่2พอดูไม่ค่อยเป็นนางฟ้าเท่าไหร่ และผู้ชนะก็คือ โอ้ยหนุ่มน้อยคนนี้ชนะได้ไงวะเนี่ย เราได้ที่3ทุกคน <laughs> เราได้ที่3โอเคค่ะทุกคนโจทย์คือพังนั่นเองนะคะ โอ้โห สายชอบเลยดิ นี่ชุดนี้โคตรพังทุกคน พังมากชุดเนี้ยไปได้ชุดพังของเราละ เราไปหาทรงผมที่มันดูพังๆกันดีกว่าทุกคน ผมก็จะต้องเป็นแบบว่าผมสีดำนะคะ ทรงผมจะต้องแบบว่าปล่อยนิดนึงป้า แล้วก็ลากไซลากไซนิดนึง ทรงไหนดีอะให้มันดูพังๆนิดนึง ทรงไม่สวยเลยทุกคน ไปดีกว่า ไปดีกว่า เราไปเข้า VIP ดีกว่า เราจะเลือกทรงนี้ว้าวพังใช่ไหม ได้ต่อไปนะคะ เป็นหน้าตาค่ะทุกคน หน้าตาก็จะต้องแต่งหน้าแบบสีดำแบบนี้นะคะ แบบดู punk girl นิดนึง อู้สวยมากเพต่อไปไปหาพ็อปกันนิดนึงนะคะ อะไรเนี่ย อะไรมันติดหัวเนี่ย มันเป็นอะไรบ้างเนี่ย สาวพังอย่างเราใส่หมวกดีไหมทุกคน มันจะดูเป็นพังไหมอะถ้าเกิดใส่หมวกอะ เนี่ยหมวกอันเนี้ย <laughs> หมวกเนี้ยใช้สีดำ มันดูพังไหม ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยอะทุกคน มันต้องดูลุคโหดๆนิดนึง ใส่อะไรดีล่ะทุกคนให้มันดูพังนิดนึงอะหมวกอันนี้ไหมมันดูพังไหมสีดำน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ มันต้องเป็นสีดำๆอะทุกคน หรือว่าจะใส่มงกุฎอันนี้ดีอะเป็นมงกุฎหัวใจ มันดูพังกว่าไหมอะเฮ้ย เอาหมวกนั่นแหละดีแล้ว หมวกดีแล้ว ไม่งั้นก็เดี๋ยวไปหาข้างนอกเอา ไปดูข้างนอกกันดีกว่าค่ะทุกคน เฮ้ย เหมือนตัวละครเราจะสูงขึ้นนิดนึง พังอย่างนั้นน่ะเหรอ ก็ต้องเป็น เฮ้ย อันนี้ดีกว่า หัวกะโหลก ว้าย ใช้ไม่ได้ค่ะทุกคน ใช้ไม่ได้ กางร่มได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สวยไม่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปใน VP แป๊บนึงเราต้องใช้หัวใจสีดำนี่ครับทุกคนความพังของเราได้บังเกิดแล้วหาอะไรถือหน่อยไหมอ่ะสาวพังถือกีตาร์ เบส เบสนี่ตลกไหมเป็นพังไหมเฮ้ยพี่ว่ามันตลกว่ะทุกคนไม่ควรถือป่ะถือกีตาร์อ่ะถือกีตาร์แล้วกันค่ะทุกคน punk girl เป็นไง ฮะโคตรพังอ่ะหน้าตาแบบว่าเกรี้ยวกราดมากทุกคน <laughs> และตอนนี้เราก็อยู่ในโซล South Korea นั่นเองเป็นการประกวดแฟชั่นโชว์นั่นเองนะในธีมพัง สาวคนไหนจะถูกใจกรรมการเรามาดูกันดีกว่านะจ๊ะ มาเริ่มที่คนแรกยูนิคอร์นสาวพังคนแรกของเราเขามาด้วยการถือตุ๊กตาหมีแพนด้า ก็ได้อยู่แต่มันดูไม่ค่อยพังเท่าไหร่เลยนะมากันด้วยคนที่สอง สาวคนนี้โอ้โหทรงผมแบบพังสุดๆไปเลยด้วยชุดของเขาอู้ได้ได้ได้โหวตไปเลยสาวคนที่สามโอ้โหพังสุดๆไปเลยดูจากทรงผมของเขานั่นสิมันพังสุดๆไปนะเนี่ยสาวคนต่อไปเจนนิเฟอร์เดี๋ยวนะเจนนิเฟอร์เธอมาผิดหรือเปล่า Go Punk Pop Music อ๋อ อันนี้คือเขาแบบแต่งตัวไปดูพังอย่างนั้นเหรอ อ๋อให้สองแล้วกันนะไปแต่งตัวไปดูคอนเสิร์ต <laughs> คนต่อไปโอ้โหนี่มันผู้ชายสายพังว้าวดูเขาสิโคตรจะเท่เลยเดี๋ยวนะเขาใส่กางเกงปะนะ <laughs> คนต่อไป เฮ้ยคนนี้ก็โคตรพังเลยแต่ชื่อของเขาดูมีความแบบว่าขาวดำได้อยู่ได้อยู่เอาไป3คะแนนสาวต่อไป อู้ มาด้วยลุคผมตรงสีดำเป็นสาวพัง อุ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยคนนี้คนต่อไปว้าวหนุ่มคนนี้โคตรจะพังเลยอะดูจากทรงผมของเขานั่นสิเอาไป4ดาวเลย <laughs> และคนสุดท้ายหรือเปล่านั่นก็คือเรานั่นเองเป็นสาวพังแบบมีกีตาร์ สวัสดีทุกคนค่ะเฮ้ยเราสวยอยู่นะจะบอก <laughs> เฮ้ยแล้วผู้ชนะของเราในวันนี้ก็คือ ทาดา หนุ่มน้อยคนนี้ <laughs> เราบอกให้อีกคนนึงพังมากกว่าอีกอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะ ไอคนผมสีชมพูอ่ะ โอ้โหพี่ขวัญอยู่ที่7อะทุกคนดูดิ <laughs> คะแนน13เองอะ <laughs> แล้วออกจะพังเถอะเอ้ยมาแล้วค่ะโจทย์ของเราก็คือ college drop out หรอคืออะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ยแป๊บนึงนะขอไปแปลแป๊บนึงนะทุกคนการออกกลางคันของวิทยาลัยอ๋อ แบบว่า ฉันไม่เรียนแล้วฉันลาออกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ โหการลาออกมันต้องแต่งตัวยังไงวะทุกคน <laughs> การลาออกมันต้องแต่งตัวยังไงอะเราแต่งตัวแบบว่าน่ารักไหมแต่งตัวแบบน่ารักลาออกไปเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ย แต่งไงวะเนี่ยทุกคนอย่าไปคิดเยอะทุกคนแต่งไปเดี๋ยวมันก็สวยเองหาผมก่อนนะทุกคน ตรงนี้ละกันเอ้าผิดทรง ตรงนี้ฉันจะเอาทรงนี้หาหน้าตาก่อนนะคะทุกคนก็เราลาออกกลางคันเราร้องไห้ดีไหมทุกคนแบบ <gasps> ร้องไห้แล้วกันร้องไห้ร้องไห้เราออกจากมหาวิทยาลัยกลางคันก็ต้องร้องไห้กันนิดนึง แป๊บนึงแป๊บนึงขอหากระเป๋าก่อนอุ้ยคนนี้น่ารักจังอ่ะข้างๆเราเนี่ยแต่งตัวน่ารักมากอ่ะเราออกจากมหาวิทยาลัยเพราะว่าติดเกม ติดเกม ติดเกมดีกว่าติดเกมติดเกมนี่ติดเกมเราจะมหาวิทยาลัยกลางคันเพราะว่าเราติดเกมไงล่ะนี่เราติดเกม <laughs> ต้องออกจากมหาวิทยาลัยกลางคันเพราะว่าเราติดเกม <laughs> โอเค เราโหวตเขาทุกคนมาถึงงานประกวดแฟชั่นโชว์ที่ป่าแห่งหนึ่ง <laughs> โจทย์ก็คือ ออกจากมหาวิทยาลัยกลางคันนั่นเองนะคะมาดูกันดีกว่าว่ามีหนุ่มสาวคนไหนที่จะแบบว่าถูกใจคณะกรรมการของเราหรือเปล่ามากันที่สาวคนแรกนะคะว้าวแต่งตัวแบบชิลมากเหมือนแบบว่าอยู่แต่ที่บ้านหรือเปล่ากินเยอะหรือเปล่าเราให้ไป2ดาวแล้วกันนะคะยังไม่ค่อยแบบว่าต้องตากรรมการเท่าไหร่นะคนที่2ของเราว้าวออกจากมหาลัยคือแบบดีจ้าเกินไปหรือเปล่า ดีดาอยู่นะเนี่ยดีดานะหน้าตาสดใสเชียร์ออกจากมหาวิทยาลัยกลางคันเนี่ย <laughs> คนที่3ของเราอุ้ยแต่งตัวคล้ายเราเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อก็คือแบบฟังเพลงเยอะไปเป็นสาวแบบสาวพังเหรอ <laughs> คนต่อไป โอ้โหเป็นชุดธรรมดามากก็คือเขายังไม่ได้แต่งนั่นเองทุกคน เราให้1ดาวพอนะถ้าคนนี้ชนะนะคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะคือแบบไม่ได้แต่งแล้วชนะเนี่ย <laughs> เอ้ยมาถึงเราแล้ว เสียใจแต่หนูก็ติดเกมนะหนูติดเกมอ่ะ หนูติดเกมก็เลยออกมาจากมหาวิทยาลัยอ่ะ โอ้ คนนี้คือแบบว่าออกไปเป็นนางแบบหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ออกไปเป็นนางแบบหรือเปล่า นี่คนนี้น่ารักคนนี้เหมือนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เลยเอาไป3ดาว น่ารักแต่งน่ารักจังนางแบบเราหายอีกแล้วโอ้โหมาแล้วจ้ะอ๋ออันนี้คือแบบว่าไปเป็นนกหรือเปล่า <laughs> คือแบบก็งงนะฝรั่งก็แบบแต่งไปเรื่อยอะทุกคนไม่ค่อยตรงโจทย์เท่าไหร่โอเคมาดูกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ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  โอ้โห และคนนี้ก็คือเป็นผู้ชนะนะทุกคนคนที่2ก็คือคนนี้ที่เราโหวตให้เยอะก็ถือว่าโอเคได้อยู่ได้อยู่แต่ทำไมเราไม่ติด top เลยอะเราแต่งไม่น่ารักตรงไหนก็8คะแนน 5 6 7 8คือคะแนนเท่ากันคือ8คะแนนโอเคค่ะทุกคนโจทย์ก็คือ too cute ก็คือน่ารักเกินไปแล้วโอ้โหโจทย์นี้ชอบเลยค่ะทุกคนแต่งตัวน่ารักสิพี่ชอบว้าวชุดนี้ก็น่ารักนะเฮ้ยชุดนี้ก็น่ารักดีอ่ะหาชุดน่ารักก่อนเฮ้ยชุดนี้น่ารักแบบเป็นชุดแบบน่ารักน่ารักใสๆอ๋อเดี๋ยวขอหาชุดน่ารักก่อนนะทุกคนเฮ้ยชุดนี้ก็น่ารักอ่ะแต่มันดูเหมือนเจ้าหญิงไปนิดนึงอ่ะเราแต่งแบบน่ารักน่ารักโอ้โหชุดนี้คือน่ารักเลยอ่ะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นี่ไงชุดนี้คิ้วอ๋อก็ได้นะทุกคนหรือไม่ก็นี่ชุดนี้น่ารักเออชุดนี้น่ารักกว่าอีกเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้ระหว่างชุดนี้เอาชุดนี้แล้วกัน <laughs> โอเคได้ชุดน่ารักและต่อไปเราไปหาผมกันดีกว่าผมของเราเหรอเดี๋ยวเราจะแต่งแบบเป็นสีชมพูดีไหมไม่เอาผมตรงนี้หรอกเดี๋ยวเราจะไปเข้า VIP กันดีกว่า VIP มีผมน่ารักอยู่นี่ไง สีนี้แบบน่ารักเลยอ่ะทุกคน ได้ไหมสีนี้มันดูน่ารักไหมอ่ะแต่จริงทรงนี้น่ารักทรงนี้น่ารักชอบทรงนี้ใช้ทรงนี้ใช่แล้วแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวไปหาหน้าตากันดีกว่า เราต้องเอาหน้าตาแบบน่ารักน่ารักอันนี้เป็นหน้าหัวใจอะทุกคนก็น่ารักนะเออมันก็ดูไม่ค่อยเฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้แบบน่ารักเลยอะแบบอ้าวฉันน่ารักไหม ยิ้มแบบยิ้มกว้างเลยเฮ้ยเวลาจะหมดแต่ทุกคนเวลาจะหมดเวลาจะหมดน่ารักถือตุ๊กตาดีกว่าไหมถือตุ๊กตาเออดีความน่ารักของเราด้วยการถือตุ๊กตาตุ๊กตาหมีแพนด้านี่ไงเรามาหาของตกแต่ง ของใส่หัวดอกไม้ดีกว่ามะ น่ารักเชียร์ ดอกไม้ก็น่ารักนะเอ้ยเป็นหมวกนี้ดีกว่าเอ้ยน่ารัก นี่น่ารักมากน่ารักฉุดๆอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เหมือนตัวเราจะสูงขึ้นนิดนึงปะขยายตัวเรานิดนึงปะอุ้ยแต่คือบอกเลยว่าเราน่ารักสุดๆไปเลยเป็นไงเราน่ารักปะ <laughs> นี่บอกเลยว่าเราน่ารักเกินต้านต้องโหวตเราแล้วนะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่นิวยอร์ก USA วันนี้เรามีการเดินแฟชั่นโชว์ในธีม Too Cute หรือว่าน่ารักเกินต้านเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าจะมีใครแบบว่าเข้าตากรรมการกันบ้างนะคะเริ่มจากคนแรกของเราสาวน้อยชุดสีฟ้าแล้วก็โบฟ้าเดินตกเวทีแล้วค่ะโอ้น่ารักอยู่นะโอ้โหอ้วกออกมาเป็นสายรุ้งกันเลยทีเดียว เฮ้ยตกเวที <laughs> ตกเวทีไปแล้วมากันที่สาวน้อยคนที่สองโอ้โหสาวน้อยคนนี้แบบว่าชอบกินไอติมกับเสื้อหมีที่น่ารักของเขา น่ารักอยู่นะ มากันที่สาวน้อยคนต่อไป ว้าว สาวน้อยคนนี้ดูเหมือนเป็นเจ้าหญิงหน่อยๆนะทุกคน แต่ก็มีความ ก็น่ารักแหละ ก็น่ารักอยู่ <laughs> สาวน้อยคนต่อไป โอ้โห นี่มันนางฟ้าหรือเปล่า เป็นสาวน้อยที่มีปีกแล้วก็กินไอติมด้วยนะทุกคน และก็มาถึงสาวน้อยคนนี้ ว้าว เรานั่นเองค่ะทุกคน น่ารักมุ้ย น่ารักมุ้ย อ่ะอ่ะเต้นสักหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> สาวน้อยคนต่อไป ว้าย เดินตกเวทีมาอีกแล้วค่ะ <laughs> เดินตกเวทีมาอีกแล้ว โอ้ หน้าน่ารักมาก หน้าคือน่ารักมาก ดูดิ มีเรนโบว์บนหัวด้วย สาวน้อยคนต่อไป look like too cute right ว้าว โอ้ย คนนี้ก็น่ารักนะ เต้นด้วยเต้นด้วย <laughs> อุ้ย คนนี้เป็นผู้ชายค่ะทุกคน เป็นผู้ชายคนเดียว ว้าว เอาไป3ดาวเลย ผู้ชายยิ้มน่ารักมาก และผู้ชนะของเราก็คือ โอ้ สาวน้อยมีปีกคนนี้นะทุกคน เราไม่ชนะเหรอวะ <laughs> คือพี่ไม่น่ารักเหรอ พี่ว่าพี่ก็แต่งตัวน่ารักนะ โอ้ เราอยู่ที่5เลยอะทุกคน โอ้ เราคะแนนเท่ากับที่3อะทุกคน แต่เราไม่ได้ขึ้นแท่นน่ะ โอ้โห เสียดายเลยอะ <laughs> เสียดายเลย โอเคค่ะทุกคน ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ